<coughs> โอเคก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะก็คลิปที่แล้วเรียกได้ว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหนึ่งนะแล้วก็ขายตรงอีกรอบนะฮะก็คือตอนนี้ช่องผมมีระบบ ก็เลยเออไปเข้าเฝือกมานะฮะแต่อย่าถามนะว่าทำไมแบบทำไมมันถึงมีแผลที่ตาทั้งที่แบบมันตกเฉยๆไม่ใช่เหรอแล้วแบบทำไมมันถึงมีที่แขนด้วยแล้วทำไมข้างล่างมันกลายเป็นมัมมี่นะฮะคือเออผมหาของแต่งตัวที่มันสมจริงกว่านี้ไม่เจอแล้วก็เลยเออมาแค่นี้นะฮะแล้วก็มันก็มีแค่นี้แหละนะโอเคเป็นว่าเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะวันนี้ก็ไปอยู่ใน map Geometry Defense กันนะฮะก็เป็น map ที่อัปเดตพร้อมๆกันเมื่อวานซืนเลยนะก็เมื่อวานผมทำ เอ ที ดี ไปแล้ววันนี้ก็เป็นคิวของ map นี้นะฮะและนี่ก็คือการสู่อัปเดตของ map Geometry Defense นั่นเองนะฮะเป็นว่าไปเริ่มเลยดีกว่านะเอาแล้วก็ลืมบอกไปนะฮะว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นจอแบบเต็มๆแบบนี้นะฮะคือคลิปก่อนๆเนี่ยที่ผมทำเนี่ยมันจะเป็นจอแบบซูมเข้าไปนะให้มันไม่เห็น ยู ไอ เกมต่างๆทำให้แบบมันจะดูเอออาจจะสวยงามขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าคลิปนี้ผมจะปล่อยให้แบบดูจอเต็มๆแบบนี้เลยนะฮะถ้าเกิดชอบแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะชอบแบบแบบนั้นนะฮะหรือว่าจะชอบแบบจอเต็มๆแบบนี้นะโอเคก็มาเริ่มที่อัปเดตแรกกันก่อนเลยนะฮะก็คือการอัปเดตปรับปรุง ยู ไอ อีกแล้วนะฮะสังเกตได้ตั้งแต่ ยู ไอ Lobby นะก็คือมันจะแบบเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะก็คือสกุลเงินเนี่ยมันจะดูแบบสวยขึ้นนะแล้วก็มีเมนูต่างๆนะฮะอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะและนอกจากนั้นนะฮะยังมีการเปลี่ยน ยู ไอ ของ shop ด้วยนะเนี่ยมันจะค่อนข้างสวยงามมากขึ้นแล้วก็ tower ที่เราใส่นะฮะมันจะแสดงอยู่ตรงข้างซ้ายแบบนี้นะคือปกติเนี่ยมันจะไม่แสดงเลยนะมันจะเป็นเอ่อตัวอักษรสีเขียวๆตรง tower แต่ละตัวและยังปรับปรุง ยู ไอ ภายใน gameplay ด้วยนะก็คือมีทั้งแบบ ยู ไอ อัพตัวละครแบบใหม่แล้วก็ ยู ไอ ประโยคของบอสแต่ละตัวแบบใหม่นะฮะคือเปลี่ยนได้แบบยกทรงเลยก็ว่าได้นะแถมยังแบบเปลี่ยน ยู ไอ ตอนชนะด้วยนะและนอกจากนั้นนะฮะก็ยังเพิ่มระบบใหม่มาสองระบบนะฮะก็คืออย่างแรกเลยจะเป็นระบบ quest นะซึ่งอันนี้จะเป็น quest ประจำวันให้เราสามารถทำได้นั่นเองนะซึ่ง quest มันก็จะแบ่งกันเป็นสามระดับความยากนะก็สามารถจะเลือกทำได้เลยนะของผมเนี่ยก็คืออันยากสุดจะเป็นการฆ่าบอส Insane ห้าตัวนะฮะถือค่อนข้างทำยากเลยนะแล้วมันก็จะมี Special Quest ด้วยนะฮะซึ่งเป็น quest พิเศษนะซึ่งจะยาวมากเลยนะ Special Quest นะฮะรู้สึกว่าถ้าเกิดเราทำแล้วเนี่ยเราก็จะได้ tower ตามหน้าปกมันนั่นเองนะดูจากเออข้างบนนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแล้วก็ระบบต่อมานะฮะอันนี้จะเป็นสกุลเงินแบบใหม่นะสกุลเงินอันนี้มีชื่อว่าเชฟนะฮะซึ่งคุณจะสามารถหาสกุลเงินนี้ได้จากการเล่นโหมด Special นะก็คือคุณเข้า Special Mode มาเนี่ยคุณจะเล่นอันไหนก็ได้เลยนะฮะมันก็จะให้สกุลเงินนี้มานะให้ทุกโหมดนะฮะยกเว้นโหมดเออ challenge นะซึ่งปัจจุบันนะฮะคนสร้างก็บอกว่ามันยังทำอะไรไม่ได้เยอะนะสำหรับไอ้สกุลเงินนี้นะหลักเลยนะฮะมันจะสามารถใช้ในการซื้อ quest ประจำวันช่องที่สี่ได้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะเอาไปซื้อ Explorer Tower ก็ตามนั้นนะฮะสำหรับสกุลเงินอันนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้มีแบบมีประโยชน์อะไรมากนะยังเป็นสกุลเงินที่ มาใหม่อยู่ แล้วก็ตอนนี้นะฮะคนสร้างเรียกได้ว่าทำให้คนเล่นใหม่นะฮะค่อนข้างเล่นยากมากกว่าเดิมนะ ก็คือตอนนี้เวลาที่คุณชนะหรือแพ้โหมดต่างๆเนี่ยคุณจะได้เงินแล้วก็ได้ เอ็กซ์ พี นะฮะน้อยลงกว่าเดิมนะ ก็คือสมมุติเนี่ยผมผ่านเอ่อ Forest นะฮะปกติเนี่ยมันควรจะได้เงินประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อยนะแต่ตอนนี้ผมได้แค่ สี่ร้อย เองนะ และนอกจากนั้นนะฮะก็คือ tower ในร้านของมันเนี่ยแต่ละตัวนะฮะมันก็จะแพงขึ้นบางตัวด้วยนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวไหนมันแพงขึ้น แต่ว่าผมสังเกตได้ตัวหนึ่งนะก็คือน่าจะเป็น Trapper นะ Trapper ปกติมันน่าจะราคา เก้าร้อย นะ ตอนนี้ก็เพิ่มกลายเป็น พันสองร้อย นะ ก็นอกจากนั้นนะฮะตอนนี้ตัวของ Laser Sniper นะเป็นตัวที่ ดี พี เอส ค่อนข้างสูง แล้วก็แบกเราได้ดีมากๆในเกมนี้นะ ตอนแรกเนี่ยมันเป็น tower ที่คุณต้องเลเวล สามสิบ ถึงจะสามารถซื้อได้ แต่ตอนนี้นะฮะก็ขยับไปแล้วนะกลายเป็น tower ที่คุณต้องเลเวล สี่สิบ ก่อนถึงจะสามารถซื้อได้นะ ก็จะทำให้คนเล่นใหม่นะฮะต้องใช้เวลามากขึ้นในการเล่นเกมนี้นั่นเองนะ และนอกจากนั้นนะฮะก็ยังมีการเพิ่มด่านใหม่ไปด้วยนะก็คือด่าน ทู ดี Land นะฮะก็เป็นด่านที่ค่อนข้างแสบตานะฮะถ้าเกิดคุณเปิดไปตอนกลางวันแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณลองเปิดเป็นเอ่อโหมดกลางคืนเนี่ยมันก็ดูสวยขึ้นนะแล้วก็แสบตาน้อยลงนั่นเองนะคือแบบกลางวันปุ๊บแสงก็จะจ้ามากๆนะแล้วก็มีการปรับสมดุลเล็กน้อยนะฮะก็คือตอนนี้นะตัวของ Militant เนี่ยในเกมนี้นะฮะโดนเปลี่ยนชื่อแล้วนะกลายเป็นเอ่อ Marine นะฮะแล้วก็เปลี่ยนหน้าตานิดหน่อยด้วยนะทำให้แบบมันไม่คล้ายกับ ที ดี เอส มากจนเกินไปนะแล้วก็มีการ buff tower ประมาณ สี่ ตัวด้วยกันนะฮะใน patch นี้ก็คือมีตัวของ Bandit แล้วก็ตัวของ Militant เอ่ย Marine นะฮะแล้วก็มีตัวของ Heavy Gunner แล้วก็ตัวสุดท้ายนะฮะก็คือตัวของ Chaff Gunner นะฮะเป็นตัวที่เป็น tower ฟรีนะโดยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันปรับอะไรคือผมแทบจะไม่ได้ใช้ตัวพวกนี้เลยนะทำให้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะแต่ว่า Marine เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะก็คือสามารถแบบเอาไปตัวต้นเกมได้ตัวของ Chaff Gunner นะฮะก็มาเปิดเกมได้ดีเหมือนกันนะสามารถแคมป์เกิดศัตรูได้ต้องสแปมเยอะๆหน่อยนะก็ถือว่าใช้ได้นะฮะแล้วก็ตัวของ Bandit เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบมันใช้ยังไงนะ <laughs> คือมันเป็นตัวที่ถ้าเกิดมาตีบ่อยๆเนี่ยมันจะสามารถตีติดคีได้นะฮะซึ่งติดคีก็คือสามารถทำ damage ได้มากขึ้นสองเท่านะซึ่งผมเออแทบไม่เคยใช้เขาเลยนะทำให้ผมก็ใช้เขาไม่ค่อยเป็นแล้วก็สุดท้ายก็ตายนะฮะแล้วก็ตัวของ Heavy Gunner นะเรียกง่ายๆมันก็คือตัวของ Ray Buster แต่ว่าเป็นตัวที่ราคาถูกลงนะก็คือพอยิงไปนานๆแล้วก็จะชาร์จใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะซึ่งผมก็ลองเขาแล้วนะก็เออตายใกล้ๆกับ Bandit เลยนะสำหรับตัวนี้แต่ก็ถือว่าไม่แย่นะสำหรับไอ้ตัวพวกนี้นะเพราะแบบมันก็ราคาค่อนข้างถูกอยู่แล้วนะและนอกจากนั้นนะฮะก็ยังมีการ nerf ตัวของ ดี เจ ด้วยนะ ดี เจ ในเกมนี้นะฮะปกติเนี่ยมันจะมี damage ด้วยนะเวลาที่เราอัพเขาไปเลเวลสี่กับเลเวลห้าเนี่ยแต่ตอนนี้นะฮะ damage ของเลเวลสี่นะลดลงจากหนึ่งร้อยกลายเป็นห้าสิบนะฮะแล้วก็ damage ในเลเวลห้านะลดลงจากห้าร้อยยี่สิบกลายเป็นสามร้อยยี่สิบนะฮะก็ make sense นะเพราะว่า ตัวของดีเจเนี่ยมันมันไม่ควรจะเป็นตัว damage อยู่แล้วนะเพราะมันเป็นตัว buff นะคือ damage มันแรงมากอะสมัยก่อนแต่ตอนนี้นะฮะก็ลดลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะทำให้มันตีเบาลงมากนะแล้วก็นอกจากนั้นนะฮะก็คือ Jet Blade เนี่ยก็มีการ buff มาด้วยนะก็คือ Jet Blade เนี่ยมันจะเป็นตัวที่สามารถเสกเครื่องบินมาได้ แล้วก็วิ่งชนซอมบี้นะซึ่งก็ buff เลือดมาให้มันเยอะกว่าเดิมนะแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขา buff เออเลือดตรงเวลไหนบ้างนะแล้วก็ buff เท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่ได้บอกนะแล้วก็สุดท้ายนะฮะตัวของ Pistol เนี่ยซึ่งผมไม่เคยใช้เลยนะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเก่งแค่ไหนแต่ว่าตอนนี้นะฮะเขาโดน nerf นะก็คือแล้วหนึ่งกับแล้วสองเขาเนี่ยเขาจะยิงระยะสั้นลงนั่นเองนะแต่ว่าก็ไม่น่าจะมีผลมากนะเพราะแบบสุดท้ายคนเล่นเขาก็สามารถใช้ charm ในการ buff ระยะได้อยู่ดีนะแล้วก็ตอนนี้นะฮะบอส King Cube นะที่จะสามารถเจอได้ตามปกติในโหมด normal wave สิบนะตอนนี้นะฮะลูกน้องเขาเปลี่ยนหน้าตาไปนะก็คือลูกน้องเขาเนี่ยมันจะกลายเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้แทนนะฮะตัวของ King Cube เองนะฮะก็จะโดนเปลี่ยนนิดหน่อยนะก็คือดีไซน์เขาเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะเป็นเหลี่ยมแบบทื่อๆแบบนี้เลยนะฮะแต่ตอนนี้มันจะมีแบบมีขอบมานิดหนึ่งนะทำให้มันดูสวยงามขึ้นนะสำหรับบอส King Cube แล้วก็ตามปกตินะฮะโหมด Sandbox ในเกมนี้นะคุณจะต้องเคยผ่าน Insane มาก่อน คุณถึงจะสามารถเล่นโหมดนี้ได้นะแต่ว่าปัจจุบันนะฮะคนสร้างเขาลดลงมาแล้วนะก็คือ เพียงแค่คุณสามารถผ่านโหมด normal ได้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะเล่นโหมด Sandbox ได้แล้วนะฮะไม่ต้องถึงกับขั้นผ่าน Insane นะแล้วก็ตอนนี้นะฮะใน Special Mode นะโหมดของ Xenon Realm เนี่ยมันจะมีบอสของโหมดมันเองนะฮะมานั่งอยู่ข้างบนด้วยนะ เอามาประดับไปเฉยนะประมาณนั้น โอเค และนี่ก็คืออัปเดตหลักๆทั้งหมดของ Geometry Defense ในวันนี้นั่นเองนะฮะ ก็เอาจริงวันนี้อีกอัปเดตหนึ่งนะที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันแต่ผมลืมเล่าก็คือวันนี้นะฮะในโหมด normal เนี่ยศัตรูต้นเกมเนี่ยมันจะโดน buff มานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมัน buff แค่ไหนนะแต่ว่าก็รู้สึกนะว่าแบบมันยากขึ้นเล็กน้อยสำหรับเออศัตรูต้นเกมนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากสำหรับผู้เล่นอยู่ดีนะ โอเคก็เอาเป็นว่าเป็นไม้กับสับคลิปในวันนี้นะฮะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันนะฮะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะแบบชอบจอแบบที่เห็น ยู ไอ แบบนี้เลย หรือว่าชอบจอแบบที่มันก่อนนะที่แบบตัด ยู ไอ ออกไป แล้วก็แค่ตัวผมยืนอยู่เฉยๆแบบนั้นนะ โอเคก็สวัสดีไปก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ผมไม่ขายตรง ผมไม่ขายตรงต่อละก็บ๊ายบาย